สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ และนี่ค่ะวันนี้เรนจะพามาดูผลงานการติดตั้งนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าของรถ Toyota Marjesty ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างค่ะ โอเค มาที่ฟังก์ชันแรกนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดข้างคนขับค่ะ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่เนี่ยก็จะมีไฟสีฟ้าแบบนี้ติดขึ้นมานะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดแล้วก็ปิดค่ะแล้วเรนจะมาเปิดให้ดู โอเค ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นผลงานการติดตั้งของช่างมืออาชีพของที่ร้านนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บสายไฟก็คือเรียบร้อยสวยงามเข้าที่เดิมหมดเลยนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะก็จะเป็นตัว ปุ่มปิดสวิตช์ค่ะ ก็สามารถสั่งงานปิดได้นะคะ แล้วก็เป็นแบบตรงรุ่นค่ะ แล้วก็มี safety เป็นกันหนีบ เดี๋ยวเรนจะมา test ให้ดูนะคะ ไม่เจ็บเลยนะคะ แล้วฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นไปแบบนี้ อันนี้เป็น safety ของฝาท้ายนะคะ โอเค แล้วก็ปิดลงไปแบบนี้นะคะ ฝาท้ายก็จะปิดลงไปนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ โอเค ต่อไปจะเป็นปุ่มเปิดเดิมของฝาท้ายนะคะ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมไม่ต้องดึงหรือกระชากแล้วนะคะ แค่กดลงไปแบบนี้ค่ะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลย สั่งงานไวมากนะคะ แล้วก็สะดวกสบายด้วยนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดที่รีโมทเดิมนะคะ ไม่มีการดัดแปลงนะคะ เป็นการใช้รีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะ สั่งงานไปที่ปุ่มคลายล็อกนะคะ3ครั้งค่ะ ใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ฝาท้ายก็จะปิดลงไปนิ่มๆแบบนี้เลยแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ แล้วก็ดูดเข้าไปนิ่มๆเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรนก็ต้องขอจบการรีวิวฝาท้าย Toyota Majesty ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่สนใจฝาท้ายดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่เพจ JSPRO นะคะ หรือว่าเพจฝาท้ายไฟฟ้า QM Auto Shop by JSPRO นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ